สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง ศาสนสถานในวัดพระธรรมกาย ตอนที่หนึ่ง
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ครับวันนี้นับเป็นความโชคดีของทางรายการข้อคิดรอบตัวนะครับที่พระอาจารย์ได้เมตตานะครับนำชมบุญยสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เจริญพร
ครับ
ค่ะ อยากกราบเรียนขอความเมตตาจากพระอาจารย์ ให้พระอาจารย์ช่วยเล่าถึงเรื่องความเป็นมาของวัดพระธรรมกายตั้งแต่ยุคขุดดินก้อนแรกเลยค่ะ
ครับ
เจริญพร ถ้าเอ่ยถึงประวัติวัดโดยคร่าวๆเนี่ยพวกเราเองจำนวนมากก็คงพอทราบอยู่แล้วเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอยากวันนี้นี่อยากให้เราเองศึกษาอย่างนี้นะ ให้เห็น พัฒนาการตั้งแต่การเริ่มต้นของการสร้างวัดเป็นขั้นเป็นตอนมาเนี่ย
ค่ะ
ว่าเหตุปัจจัยทั้งหลายมีความเกี่ยวโยงสัมพันธ์เชื่อมโยงกันยังไง เหมือนกับว่าวัดพระธรรมกายเนี่ยเป็นชีวิตชีวิตหนึ่งที่มีการถือกำเนิดเกิดขึ้นแล้วก็มีการพัฒนาเติบโตมาตามลำดับ
อืม
ค่ะ
ถ้าเรามองเห็นสภาพการเปลี่ยนแปลงของเหตุปัจจัยต่างๆที่สัมพันธ์เชื่อมโยงกันอย่างนี้เนี่ยเราจะเข้าใจพอเห็นอย่างนี้ปั๊บอ๋อที่ต้องทำอย่างนี้เพราะอะไร
ครับ
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่แค่ว่าจำได้ว่าเมื่อวันนั้นปีนั้นวัดได้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้มีการสร้างสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ได้จำเป็นชิ้นๆแต่มองอย่างบูรณาการเห็นความสัมพันธ์ของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยว่ามีความเกี่ยวโยงสัมพันธ์กันถ้าเข้าใจอย่างนี้แล้วเราก็เราจะมองเห็นตั้งแต่อดีต
ค่ะ ค่ะ
ต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันและจะมองเห็นไปถึงอนาคตได้ว่าเอ๊ะแล้วเราเองกำลังจะไปในทิศทางใดทางไหนเนี่ย
ครับ
อืมค่ะ
ขอให้มองกันอย่างนั้น
ค่ะ
โดยเหตุปัจจัยเนี่ยจริงๆมีเยอะนะแต่ว่าเอาตัวหลักก็แล้วกันจะจะขอไว้สามอย่าง
ค่ะ
คือหนึ่งการสร้างคน
ครับ
บุคลากรของวัดอันที่สองคือสถานที่
ค่ะ ค่ะ
อันที่สามคือการทำงาน จริงๆพวกเราเองถ้าเกิดเข้าวัดมานานหน่อยเราจะได้ยินสโลแกนที่หลวงพ่อสร้างวัดนี้เลยว่าจะสร้างพระให้เป็นพระ
ค่ะ
สร้างวัดให้เป็นวัด เพื่อใช้เป็นที่สำหรับสร้างคนให้เป็นคนเคยได้ยินไหม
ครับ
ค่ะเคย
เอ่ย
เคยได้ยินครับ
ได้ยินค่ะ
จริงๆจะอยู่ในสามเรื่องเนี่ย จะสร้างพระให้เป็นพระนี่คือเรื่องบุคลากร
อืม
ครับ
ค่ะ
เริ่มต้นคือพระต่อมาก็คือรวมถึงสามเณรด้วยอุบาสกอุบาสิกาด้วยแล้วก็ขยายไปถึงญาติโยมสาธุชนด้วยเนี่ย
ค่ะ
นี่คือเรื่องของบุคลากร
ครับ
อันที่สองสร้างวัดให้เป็นวัดนี่คือเรื่องของสถานที่ อาคารสถานที่ที่มารองรับทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่ขยายมาเป็น สองพัน ไร่ในปัจจุบันนี้เป็นต้น
ครับ
ค่ะ
อันที่สามเพื่อใช้เป็นที่สำหรับสร้างคนให้เป็นคนอันนี้คือการทำงานของวัดเองมาวัดจะทำงานอะไรก็คือทำงานการปลูกฝังศีลธรรม
อ๋อ
ครับ
ฟื้นฟูศีลธรรมของโลกเนี่ย
ค่ะ
อยู่ในสามเรื่องนี้ให้เรามาดูซิว่าสามเรื่องนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันยังไงนะ
ค่ะ
ถ้าเข้าใจอย่างนี้แล้วเราก็จะมองเห็นเรื่องของวัดนี้ทะลุหมดเลยจะจะขอแบ่งยุคของวัดอย่างนี้นะยุคแรกเนี่ย เอาเป็นยุคหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่ คือวัดพระธรรมกายเราเริ่มต้นหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่นี่ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่ขุดดินก้อนแรกปีสองห้าหนึ่งสาม จนกระทั่งถึงปีสองห้าสองเจ็ดนี่เป็นยุคที่หนึ่ง
ค่ะ
เรียกว่ายุคหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่ก็ได้ แล้วยุคที่สองก็คือว่าตั้งแต่ปีสองห้าสองแปด
ค่ะ
จนถึงสองห้าสามเจ็ด อันนี้เป็นยุค สองพัน ไร่
ครับ
ค่ะ
ที่เราขยายที่ดินไปศูนย์กลางธรรมกายแห่งโลกเลยนะ สองพัน ไร่เนี่ย ถ้ารวมเขตพื้นที่วัดเดิมด้านข้างทั้งหมดก็ประมาณสัก สองพันห้าร้อย ไร่
อืม
ในช่วง สองห้าสองแปด ถึง สองห้าสามเจ็ด เนี่ย ถือเป็นยุคหนึ่งของ สองพัน ไร่เนี่ย
ค่ะ
โดยเป็นเรื่องของการวางเตรียมการเรื่องคนอีกนั่นแหละ
ครับ
สร้างความพร้อม
อืม
แต่ว่าการใช้พื้นที่ทั้งหมดยังเป็นสิ่งปลูกสร้างชั่วคราวนะ
ค่ะ
พอมาถึงยุคสองของ สองพัน ไร่เนี่ยคือตั้งแต่ปี สองห้าสามแปด จนถึง สองห้าสี่เก้า
ค่ะ
อันนี้เนี่ยคือเป็นช่วงของ การสร้างสิ่งปลูกสร้างหลักและอาคารถาวรจริงและสร้างเจดีย์สร้างวิหารหลวงปู่อาคารหกสิบปีสร้างสภาธรรมกายสากลเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นยุคที่สาม แล้วยุคที่สี่ก็ตั้งแต่ปี สองห้าห้าศูนย์ จนกระทั่งถึงปัจจุบันถือเป็นช่วงเริ่มต้นยุคนะ
ครับ
และจะมองต่อไปข้างหน้าว่าเอ๊ะแล้วมองจากนี้ไปสักสิบปีเนี่ย
ค่ะ
งานของวัดพระธรรมกายเราเองจะเป็นอย่างไร
อื
ทั้งหมดเป็นสี่ยุค
ม
อื้อฮือ
นะ ยุคแรกที่ว่าเป็นยุคหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่เนี่ย เริ่มขุดดินก้อนแรกมาฆบูชาสองห้าหนึ่งสามถึงสองห้าสองเจ็ดนะแต่ถ้าเกิดมองจุดเริ่มต้นจริงๆต้องบอกว่าเป็นยุคพลี
ค่ะ
ยุคก่อนประวัติศาสตร์ก็ว่าได้เนี่ยก็คือว่าจุดที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยท่านพบคุณยายอาจารย์นั่นเอง
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
สองห้าศูนย์หกเนี่ยหลวงพ่อเพิ่งอายุสิบเก้าปีเองนะมาพบคุณยายอาจารย์นั่นคือจุดเริ่มต้นจริงๆ
ค่ะ อืม
ถ้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อไม่ได้มาพบคุณยายอาจารย์นะก็จะไม่มีวัดพระธรรมกายและไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เป็นปัจจุบันเนี่ย
ครับ
จุดเริ่มต้นมาอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
เริ่มต้นแค่คุณยายกับหลวงพ่อสองสองท่านเท่านั้นเองนะ
มาเจอกันครับ
พบกัน
ครับ
อืม
แล้วช่วงแรกท่านเองท่านก็ไปปฏิบัติกับคุณยายยังไม่ได้ทำในงานสร้างวัดโดยตรงแต่กำลังทำสิ่งที่สำคัญยิ่งยวดต่อทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงต่อมาคือ
ครับ
ศึกษาธรรมะกับคุณยาย
อ๋อ ค่ะ
ศึกษาไปศึกษาไปผ่านไปประมาณสามปีสี่ปีเนี่ย อ่ะธรรมะท่านเริ่ม เข้าถึง เรื่องราวต่างๆภายในแล้วเนี่ยนะ
ครับ
หลวงพ่อท่านก็เริ่มชวนพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวมา
ค่ะ
และชวนพี่ๆน้องๆที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยด้วยกันมา จนพอหลวงพ่อเรียนจบสองห้าหนึ่งสองปั๊บเนี่ย ก็บวช ยี่สิบเจ็ดสิงหาสองห้าหนึ่งสองปีนี้จะครบสี่สิบปีแล้วนะ
อืม
ครับ
จำได้ไหมเอ่ย
โอ้จำได้ค่ะ
พอบวชได้สองเดือนเท่านั้นเองเนี่ยก็ได้ที่มาสร้างวัดเห็นไหม เริ่มต้นหลวงพ่อคุณยายสองนะ
ครับ
ค่ะ
พอท่านศึกษาธรรมะกับคุณยายปั๊บนั่นคือช่วงของการฟอร์ม ดี เอ็น เอ
อ
พูดได้ง่าย
ืม
อืม
ว่าร่างกายคนเราจะเป็นอย่างนี้จะมีกี่หมื่นกี่แสนล้านเซลล์ก็แล้วแต่จุดเริ่มต้นก็มาจากเซลล์ต้นแบบ
ต้นแบบ
ครับ
ที่เกิดจากพ่อกับแม่ผสมกันแล้วเป็นเซลล์ต้นแบบขึ้นมาใช่ไหมกี่เซลล์กี่เซลล์ทุกอย่างก็จะปั๊มมาจากเซลล์ต้นแบบนี้ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ใช่ครับ
เหมือนกันหลวงพ่อคุณยายพอท่านอยู่ด้วยกันสองท่านศึกษาธรรมะปั๊บนั่นแหละคือเซลล์ต้นแบบ
อืม
ของชาววัดพระธรรมกายทั้งหมดได้เกิดขึ้นณจุดนั้นเนี่ย
อืม
ครับ
เป็นช่วงที่สำคัญที่สุดและพอเริ่มได้ปั๊บก็เริ่มขยายเซลล์สองเป็นสี่
อ๋อ
สี่เป็นแปด แปดเป็นสิบหกเนี่ยเป็นหมู่คณะเริ่มต้นซึ่งก็มีไม่กี่สิบ
ครับ
ค่ะ
จนถึงจุดที่หลวงพ่อบวชพอบวชปั๊บก็ต้องหาแผ่นดินมารองรับหลวงพ่อท่านก็มีสเปคของท่านนะคุณยายขอใกล้ๆน้ำนะแล้วก็สงบสงัดไม่ห่างกรุงเกินไปก็ไม่ใกล้เกินไป
อ๋อ
ครับ
ทุกอย่างพอสเปคไปยังไงปั๊บคุณยายท่านก็จะตอบไปเพียงว่าได้ค่ะ
โอ้โฮ
ได้ค่ะ ถ้าถามว่าท่านหายังไงคุณยายหาในที่คือนั่งธรรมะนั่งสมาธิเนี่ยตามเจ้าของบุญมา
ค่ะ
ครับ
สองเดือนก็พบที่ที่เหมาะสมก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่เนี่ย
อืม
โดยเป็นที่ของคุณหญิงแพทย์พงษาวิสุทธาธิบดี
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นมารดาของเอ่อคุณวรณีสุนทรเวชเนี่ยนะซึ่ง
ครับ
ค่ะ
เป็นเพื่อนของป้าหวินของเราวาสิกาถวิลวัติรางกูลตอนนี้เป็นอาจารย์ใหญ่อยู่ที่โรงเรียนเอ่อนนทรีนะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
บอกเอ๊ะมีเพื่อนเป็นข้าบดีใหญ่เนี่ยแล้วก็มีที่ทางเยอะน่าจะได้นะพอหาเอ๊ะที่นี่น่าจะเหมาะ
อืม
ก็เตรียมการโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยก็มอบหมายหลวงพ่อสาชีวยังไม่ได้บวชนะ
ค่ะ
กับพ่อหวินของเราเนี่ยไปพบเจ้าของที่จะไปขอซื้อจริงๆตังค์ก็ยังไม่ค่อยมีหรอกนะ
<laughs>
<laughs> บอกขอซื้อก่อน
ครับ
แล้วก็ค่อยๆผ่อนก็แล้วกันเปิดไปถึงเราก็ไม่ทราบมาก่อนเลยว่าวันที่ไปเป็นวันเกิดของคุณหญิงแพทย์พงษาสุธา
คุณหญิงท่าน
โอ
ธิบดีคุณหญิงท่านพอดีเลยเนี่ยพอไปถึงปั๊บก็เล่าให้ท่านฟังว่าจะมาขอซื้อที่ท่านก็ถามว่าจะไปทำอะไร
้ ครับ
โอ้โฮ
ก็บอกท่านบอกว่าจะสร้างวัดท่านก็นิ่งๆไปพักหนึ่ง
อืม
ทีมงานก็ลุ้นใหญ่นะตุ้มๆ
ครับ
<chuckles>
ต่อมๆเอ๊ะท่านจะ
จะขายไหม
จะให้ไหม
ว่าไงนะ
นะ
เออ
<chuckles>
<chuckles>
แล้วท่านก็เอ่ยปากบอกว่าไม่ขาย
ครับ
อุ๊ย
บอกใจหายวาบเลยนะแป้วเลยเนี่ยมันแย่แล้วไม่ขายแต่ท่านเอ่ยต่อยคำว่าแต่ถ้าเกิดสร้างวัดแล้วก็จะยกให้เลย
แป้วเลย <chuckles> ครับ โอ้โฮสาธ
โอ้โฮสาธุ
อย่างนี้เนี่ยนะ
ุ ครับ
เป็นต้นบุญใหญ่เลย
โอ้โหเนี่ยทุกคนก็ปีติมากเลยเนี่ยแล้วก็นั่นคือได้แผ่นดินมา
ค่ะ
ครับ
ตุลาคมสองห้าหนึ่งสอง
อืม
แล้วพอเตรียมแผนเสร็จเรียบร้อยปั๊บมาฆบูชาสองห้าหนึ่งสามก็ขุดดินก้อนแรกสร้างวัด
อืม
แล้วค่อยๆพัฒนาการตามลำดับ
อืม
ตลอดยุคแรกคือยุคของการเตรียมพื้นฐานทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ถ้าค่อยๆไล่คือเริ่มต้นเนี่ยนะได้แผ่นดินขุดดินก้อนแรกเสร็จปั๊บปีสองห้าหนึ่งห้าเนี่ยขุดสระข้างในก่อน
ครับ
ตังไม่มีต้องไปใส่เรือขุดกรมชลประทานเรือขุดนี่ก็จะเอาหัวเจาะเจาะดินแล้วก็ผสมกับน้ำให้ออกเป็นโคลนแล้วก็ดูดออกมาเลย
อ๋อ อืม อ๋
ดูดออกมาพ่นมาบน
โอ้
อ
ข้างบนเนี่ย
ครับ
ตามผังที่เราวางเอาไว้ก็เป็นคูคลองในวัด
ค่ะ
อืม
ประหยัดตังขอความร่วมมือราชการช่วยขุดคูคลองในวัดขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ต้นไม้ยังไม่ทันมีอบรมธรรมทายาทแล้ว
ครับ
โอ้โฮ
พอตัดสินใจจะอบรมธรรมทายาทปีสองห้าหนึ่งห้านะเริ่มตัดสินใจโครงการนี้ปลายปีสองห้าหนึ่งสี่ปั๊บพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตาชีโวท่านจึงบวชวันที่สิบเก้าธันวาคมสองห้าหนึ่งสี่เพื่อเตรียมตัวเป็นพระอาจารย์อบรมธรรมทายาท
อืม ค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โฮ
เริ่มต้นมีแต่หลวงพ่อธรรมะองค์เดียวนี่ใช่ไหมหนึ่งสอง
ใช่ครับ
ค่ะ
หลวงพี่ตตาสุโธเนี่ยท่านบวชปีหนึ่งสาม
ค่ะ
ก็หลวงพ่อทัตตาชีโวปีหนึ่งสี่
ครับ
แล้วก็อบรมธรรมทายาทพอปีหนึ่งหกก็หลวงพี่ชนาท่านเรียนจบท่านก็
ครับ
อ๋อ
บวชแล้วถัดมาปีหนึ่งเจ็ดก็หลวงพี่สุเชโพ
โอ้โฮ
แล้วก็ปีหนึ่งเก้าก็หลวงพี่ศิลวโนก็จะเห็นว่าปีสองปีทยอยบวชองค์หนึ่งแต่พอเรามีพระประมาณราวๆสักแปดเก้ารูปเนี่ยก็พอจะรองรับงานได้การบวชก็ชะลอไป
ค่ะ
ครับ
เพราะเริ่มต้นคิดว่าจะมีอยู่แค่ยี่สิบเอ็ดรูปนั่นเองกุฏิในวัดก็ทำเตรียมไว้แค่นี้จะมาบวชนี่ต้องเป็นอุบาสกก่อน
อืม โอ๊ย <chuckles>
ครับ
อย่างน้อยห้าปีบางทีก็สิบปีสิบกว่าปีอะไรเงี้ยนะแล้วค่อยๆกลั่นกรองผู้ที่ตั้งใจจริงๆถึงจะมาบวช
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คัดกันแบบคัดเพชรเลยแล้วก็เสนาสนะก็ค่อยๆสร้างไปทีละอย่างทีละอย่างเนี่ยทำกุฏิขึ้นมาทีละหลังทีละหลังทำโรงครัวขึ้น
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พอกุฏิโรงครัวพร้อมพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยกับคุณยายอาจารย์จึงย้ายมาอยู่ที่วัดธรรมกายอย่างถาวร
อื ม
อืม ครับผม
นี่เป็นอย่างนี้ย้อนไปนิดหนึ่งให้เราเห็นความสัมพันธ์ระหว่างคนที่และงานนะ
ครับ
ค่ะ
ทุกขั้นตอนสเกลมันจะใหญ่ขึ้นแต่ว่าลักษณะจะคล้ายๆกันอย่างเช่นตอนหลวงพ่อธรรมะท่านนั่งธรรมะคุณยายที่บ้านที่วัดปากน้ำเนี่ย
ครับ
อยู่ที่บ้านกัลยาณมิตรหลังที่หนึ่งหลังเล็กๆเนี่ยก็มีหลวงพ่อคุณยายแล้วก็มีศิษยานุศิษย์คุณยายมานั่งด้วยนิดหนึ่งแต่พอหลวงพ่อท่านนั่งไปได้ สามสี่ ปีจนได้ธรรมะละท่านจึงเริ่มตามหลวงพ่อทัตตะตามหมู่พวกมาปุ๊บเนี่ย
อืม
ครับ
หมู่คณะเริ่มใหญ่ขึ้นเห็นไหม
ค่ะ
พอหมู่คณะเริ่มเยอะขึ้นปั๊บต้องขยับที่จึงได้สร้างบ้านธรรมประสิทธิ์ขึ้นซึ่งมีที่ทางกว้างขวางมากขึ้นเนี่ย
อ๋อ
ครับ
พออย่างนี้ปั๊บก็จะรองรับหมู่คณะได้มากขึ้น
ค่ะ
และพอหลวงพ่อธรรมะบวชก็เอาแผ่นดินสร้างวัดเห็นไหม
อืม
จะสลับกันระหว่างการสร้างคนพอคนเริ่มเยอะขึ้นก็ต้องหาแผ่นดินมารองรับ
ครับ
หาสถานที่มารองรับพอสถานที่รองรับก็พัฒนาสถานที่ทุกอย่างไปแล้วก็ขยายสร้างคนไปอีกแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อืม
สร้างงานคือสร้างคนเป็นคนดีนั่นเองเนี่ย
ค่ะ
การสร้างคนคือสร้างคนดีให้เกิดขึ้น
ครับ
ซึ่งเป็นเนื้องานที่ทำ
ค่ะ
แล้วก็พอถึงจุดหนึ่งสถานที่เต็มที่ปุ๊บเนี่ยก็จำเป็นต้องขยายสถานที่งั้นจะมีงี้เงื่อนไขจะสลับกันตลอด
อืม ค่ะ
ครับ
สร้างคน
สร้างที่
สถานที่
พัฒนาสถานที่มารองรับสร้างงานก็คือการสร้างคนอีกแล้วก็ขยายสถานที่
ครับ ครับ
จะขยับกันเป็นอย่างนี้
ครับ
พระอาจารย์คะ แล้วถ้าพูดถึงหลักหรือว่าแนวทางในการที่จะรวมคนเพื่อจะมาสร้างวัดจริง ๆ แล้วเนี่ย มีหลักหรือมีเกณฑ์ มีแนวทางยังไงในการที่จะรวมคนบ้างคะ?
พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านจะถือตลอดว่าต้องถือตามหลักพุทธเจ้าคือ
ครับ
ค่ะ
ฝึกตัวเองแล้วก็สอนคนอื่น
อืม
อืม
งั้นเริ่มต้นสร้างวัดยิ่งช่วงแรกเนี่ยถือว่าหมู่คณะที่เป็นคนหนุ่มหมดเลยนะ
ครับผม
ค่ะ
ทั้งพระภิกษุอุบาสกเนี่ยอายุยี่สิบกว่าหลวงพ่อธรรมชโยท่านนี้ยี่สิบกว่าเอง
ค่ะ
มีแก่สุดยุคนั้นคือหลวงพ่อพระตาชีโว
<chuckles>
อายุสามสิบเอ็ด
ครับ
โอ้โฮถือว่าแก่แล้ว
นี่ถือว่าแก่สุดแล้วเนี่ยแก่สุดแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่ายังอายุยังน้อยๆแล้วก็มีผู้มีอาวุโสคุณยายอาจารย์ซึ่งท่านก็ประมาณสักหกสิบตอนช่วงนั้นเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าอยู่ในช่วงการ ฝึกตัวเองเป็นหลัก
ครับ
อืม
อาทิตย์หนึ่งเจ็ดวันเนี่ยฝึกตัวเองหกวัน
อื้อฮือ
โอ้โฮ
จันทร์ถึงเสาร์แล้ววันอาทิตย์ก็สอนญาติโยมสอนประชาชน
ครับ
อืม
ที่วัดยังไม่มีการมาค้างเลยทั้งสิ้นเลยนะหกโมงเย็นคุณยายไปคุมแล้วปิดประตูวัด
ค่ะ
ครับ
หกโมงเย็นปั๊บเนี่ยญาติโยมต่างก็กลับหมดแล้วเราก็เน้นการฝึกอบรมพัฒนาภายในเนี่ยแล้วพัฒนาเสนาสนะต่างๆญาติโยมจะมาก็มาเลี้ยงพระตอนเพลตอนอะไรต่างๆเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ย
อืม ค่ะ
คุณยายวางระบบระเบียบทุกอย่างให้เป๊ะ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 หมดแบ่งเขตอ้าวโบสถ์นี่คือเขตพุทธวาสนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
เขตพุทธเจ้าศาลาจตุมหาราชิกาเป็นศาลาการเปรียญที่แสดงธรรมนี่คือเขตธรรมวาส
ค่ะ
ที่สอนธรรมะให้ญาติโยมรวมทั้งศาลาดุสิตอาคารยามาที่เป็นหอฉันเนี่ยแล้วก็เป็นโรงครัวเป็นที่ที่ญาติโยมมาถวายภัตตาหารเลี้ยงพระก็เป็นที่รับญาติโยมเนี่ย
ค่ะ อือค่ะ
นี่คือเขตธรรมวาสแต่พอเข้าเขตสังฆาวาสปั๊บที่พักสงฆ์เนี่ยจะไม่ให้ญาติโยมเข้าไปในนั้น
อืม
จะไม่มีการรับแขกในกุฏิเพราะคุณยายท่านเห็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นที่ท่านเคยพบเคยเจอมา
อืม
ครับ
เนี่ยเออถ้ารับแขกในกุฏิปั๊บเดี๋ยวอาจจะเกิดข้อครหาสิ่งไม่งามขึ้นมาได้
ค่ะ ค่ะ
งั้นเขตของพระเนี่ยโยมจะไม่เข้าอุบาสิกาจะไม่เข้าเขตพระคือเขตพระถ้าญาติโยมมาก็อยู่เขตพุทธวาสที่โบสถ์หรือธรรมวาสเนี่ยสร้างความเป็นสัดเป็นส่วนทุกอย่างอย่างดี
อืม ค่ะ อืม
เห็นวัดพระธรรมกายเกิดขึ้นแล้วมาถึงปัจจุบันนี้ต้องบอกว่ามาจากวิสัยทัศน์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยและคุณยายอาจารย์
อืม ค่ะ
ครับ
ที่วางทุกอย่างมาอย่างเป็นระบบแต่ต้นเนี่ยคือท่าน
อืม
อืม
มองการไกลมาก
ค่ะ
ขอยกเป็นเกร็ดเล็กๆนิดนึงนะ
ครับ
ค่ะ
แต่แสดงถึงวิสัยทัศน์ของครูบาอาจารย์ของเราเนี่ย
ค่ะ
อย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยท่านพบคุณยายอาจารย์ตอนที่ท่านพบคุณยายปีศูนย์หกเนี่ยคุณยายเพิ่งอายุห้าสิบกว่าเองนะ
ค่ะ
ครับ
ประมาณห้าสิบห้า
อืม
สิบหกประมาณนั้นเนี่ย
ค่ะ
อืม
หลวงพ่อธรรมชโยเป็นท่านแรกที่เรียกคุณยายว่าคุณยายอาจารย์
คุณยายอาจารย์
ห้าสิบห้า เรียกคุณยาย
เจริญพรแต่ก่อนเนี่ยบอกคำเรียกเนี่ยหลวงพ่อท่านเคยเล่าให้ฟังว่าเรียกยากมากเลย
ครับ ครับ
<chuckles>
ว่าเออเขาเรียกอาจารย์คุณแม่ลูกจันทร์
ครับ
อาจารย์คุณแม่ลูกจันทร์
คือคุณยายชื่อคุณยายจันทร์ใช่ไหมจ๊ะแต่ว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเรียกคุณยายว่าลูกจันทร์เนี่ย
ค่ะยาว อ๋
ครับ
แล้วก็พอเอ๊ะคุณยายก็อายุมากขึ้นลูกศิษย์ลูกหาก็จะเรียกว่าคุณแม่คุณ
อ คุณแม
อื
แม่ลูกจันทร์
่
ม
แล้วเรียกอาจารย์คุณแม่ลูกจันทร์เนี่ยหลวงพ่อท่านปรับใหม่ให้เรียกคุณยาย
ครับ
คุณยาย
อาจารย์ อ่าทุกคนก็เรียกตามหลวงพ่อหมดเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนสรรพนามทีหลังเนี่ยนี่คือการมองไปข้างหน้าอีกยี่สิบปีสามสิบปีข้างหน้าของพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรา
ค่ะ อืม
คือใช้ได้ตลอดเลยครับ
ตลอดไปเลยเนี่ย
ครับ
โอ้โฮ
แล้วก็พออย่างนั้นปุ๊บเนี่ยความอะไรล่ะเกรงใจทุกๆอย่างเนี่ยมันก็จะพอเหมาะพอสมทุกอย่างเกิดขึ้นตามมาเนี่ยคือท่าน
ครับ
อืม
มองเนี่ยท่านมองไกลตอนหลวงพ่อเรียกท่านอายุยี่สิบนิดๆเองนะ
ครับ
ค่ะ
ยังเรียนหนังสือไม่จบมหาวิทยาลัยเลยเนี่ยแต่วิสัยทัศน์ท่านมองเลยทีปั๊บเนี่ยมองพรวดไปข้างหน้าเนี่ยอย่างที่คน
อืม
อืม
ทั่วไปมองไม่ถึงแล้ว
ครับ
นั่นเป็นอย่างนั้น
โอ้โฮ เล็ก ๆ น้อย ๆ นะคะ เรานึกไม่ถึงเลยนะคะว่า เพราะอะไรถึงเรียกคุณยายตั้งแต่สมัยนั้น
และความเคารพรักก็เกิดขึ้นตั้งแต่นั้นแล้วก็จนถึงปัจจุบันนี้ด้วยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอปีหนึ่งห้านี่นะหลวงพ่อตาบวชหนึ่งสี่ใช่ไหมจ๊ะแล้วพอ
ครับ
ค่ะ
ปีหนึ่งห้านี่ก็เริ่มอบรมธรรมทายาทอบรมธรรมทายาทเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ย ธรรมทายาทก็กลับไป ในมหาวิทยาลัยต่างๆที่ตัวเองเรียนหนังสืออยู่แล้วช่วยกันสร้างชมรมพุทธขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ชวนคนนิสิตนักศึกษาเพื่อนๆเนี่ยมาประพฤติปฏิบัติธรรมงานของวัดก็ค่อยๆขยายขึ้นขยายขึ้นสมัยนั้นเขาเลยเรียกว่าวัดนี้เนี่ยพระก็หนุ่มคน
คน
<chuckles>
เข้าวัดก็หนุ่มมีแต่หนุ่มๆสาวๆเข้าวัดเนี่ย
ก็หนุ่ม ครับ
ดูแล้วแปลกตายังมีโยมบางคนนะมาใหม่ๆเนี่ยมาถึงวัดปั๊บ พอมาเจอบอกมาครั้งเดียวแล้วกลับบอกทำไม บอกเจ้าอาวาสหนุ่มไป
อ๋อ
ถ้าว่างั้นเนี่ยนะอย่างนั้นก็มีสงสัยตอนนี้เนี่ยนะถ้ามาถึงอาจจะมีบางคนบอกว่าเอ๊ะชักจะเริ่มอายุมากไปหรือเปล่า
ครับ
<laughs> ทุกอย่างก็เป็นตามวัยและเป็นตามจังหวะของมันแต่ที่เรา
อืม
ค่ะ
เห็นคือว่าการพัฒนาเสนาสนะตลอดช่วงสิบกว่าปีก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะ
ครับ
แล้วการสร้างทีมก็ทำไปเรื่อยๆ
ค่ะ
การสร้างญาติโยมทำไปเรื่อยๆเนี่ย พอถึงประมาณสักปีสองสี่เสนาสนะในหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่ถือว่าค่อนข้างจะพร้อมละจากนั้นก็เป็นช่วงการขยายงานอย่างที่กล่าวเนี่ยเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างจะได้พาพวกเราไปดูบริเวณสถานที่โดยรอบอีกทีนะ
ครับผม
ค่ะ